ขอต้อนรับเข้าสู่ Air Warfare Eagle โลกแห่งเทคโนโลยีสงครามที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยสร้างสรรค์ขึ้นมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของจักรกลสังหารที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์การรบทางอากาศไปตลอดกาล นั่นคือเครื่องบินรบในยุคที่ 5 หรือ Fifth Generation Fighters สิ่งที่ท่านกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเครื่องบินที่บินเร็ว หรือบรรทุกระเบิดได้จำนวนมาก แต่มันคือเรื่องราวของความพยายามในการเอาชนะขีดจำกัดของฟิสิกส์ การท้าทายระบบเรดาร์ และการครอบครองน่านฟ้าโดยที่ศัตรูไม่ทันได้มองเห็นแม้แต่เงา คำว่ายุคที่ 5 มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ตั้งขึ้นมาให้ดูเท่ แต่มันคือมาตรฐานใหม่ที่เข้มงวดและน่าสะพรึงกลัว เครื่องบินในยุคนี้ต้องประกอบด้วยคุณสมบัติหลักที่ขาดไม่ได้เลยคือ 1. ความสามารถในการพรางตัวจากเรดาร์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า stealth 2. คือความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้สันดาปท้าย หรือ Super Cruise 3. คือระบบเซ็นเซอร์ที่ชาญฉลาด จนสามารถประมวลผลทุกอย่างในสนามรบให้กลายเป็นภาพเดียว และสุดท้ายคือความคล่องตัวที่เหนือชั้นกว่ายุคก่อนอย่างสิ้นเชิง เมื่อ 4 ปัจจัยนี้มารวมกัน เครื่องบินเหล่านี้จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบ แต่มันคือศูนย์บัญชาการลอยฟ้าที่แทบจะไร้เทียมทาน เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ ถ้าเราจะพูดถึงเครื่องบินยุคที่ 5 แล้วไม่พูดถึงชื่อนี้ไม่ได้เลยนั่นคือ F-22 Raptor จากสหรัฐอเมริกา นี่คือเครื่องบินที่เป็นบรรทัดฐาน และเป็นแรงบันดาลใจให้โลกได้รู้จักกับคำว่า ล่องหนอย่างแท้จริง Raptor ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้นคือ การครองอากาศหรือ Air Dominance มันถูกออกแบบมาเพื่อออกไปทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าบนท้องฟ้า เพื่อให้มั่นใจว่าน่านฟ้าแห่งนั้นจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับฝ่ายตัวเอง รูปทรงของ Raptor คือความสมบูรณ์แบบที่เกิดจากการคำนวณอย่างละเอียด ทุกองศาของปีก ทุกมุมของพื้นผิวลำตัว ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนคลื่นเรดาร์ออกไปในทิศทางอื่น ไม่ใช่สถานีส่งสัญญาณ นั่นหมายความว่าในขณะที่ศัตรูกำลังเฝ้ามองจอเรดาร์ด้วยความระมัดระวัง Raptor อาจจะอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร แต่ในจอเรดาร์กลับเห็นเป็นเพียงนกตัวเล็กๆ หรือความว่างเปล่าเท่านั้น ความรู้สึกของการที่ถูกล็อกเป้าโดยที่ไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหน คือความสยดสยองที่สุดที่นักบินยุคก่อนจะจินตนาการได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ในห้องนักบินของ Raptor นักบินไม่ได้แค่นั่งบังคับคันบังคับและเหยียบแป้นเหยียบ แต่เขากำลังนั่งอยู่กลางระบบคอมพิวเตอร์ที่ฉลาดที่สุดระบบหนึ่ง ข้อมูลจากเรดาร์ APG-77 ข้อมูลจากการตรวจจับความร้อน และข้อมูลจากมิตรประเทศรอบๆ จะถูกนำมาประมวลผลและแสดงผลบนหน้าจอ ให้นักบินเข้าใจได้ง่าย ๆ นักบินไม่จำเป็นต้องมานั่งวิเคราะห์เองว่า จุดสีแดงบนหน้าจอคืออะไร เพราะคอมพิวเตอร์จะบอกเองว่า นั่นคือเครื่องบินรบของศัตรูประเภทไหน อยู่ห่างเท่าไหร่ และควรใช้ขีปนาวุธชนิดไหนจัดการ และความน่ากลัวของ Raptor ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น เครื่องยนต์ Stealth คู่ PNW 119 มอบพลังมหาศาลที่ทำให้นักบินสามารถเร่งความเร็วเหนือเสียงได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเผาผลาญเชื้อเพลิงจนหมดเกลี้ยงเหมือนเครื่องบินยุคก่อน แถมยังมีระบบควบคุมทิศทางแรงดันไอพ่นที่ทำให้เครื่องบินขนาดมหึมาลำนี้ สามารถตีลังกา และหักเลี้ยวในมุมที่เครื่องบินปกติ จะร่วงหล่นจากท้องฟ้าทันที มันคือการผสมผสานระหว่างความลับ และพละกำลังที่ไม่มีเครื่องบินลำไหนในโลกกล้าท้าทายได้โดยง่าย ในยุคที่มันเปิดตัวครั้งแรก แต่ความสมบูรณ์แบบย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย Raptor มีค่าตัวที่แพงมหาศาล จนแม้แต่ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเอง ก็ยังต้องจำกัดการผลิตไว้เพียง100กว่าลำเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดคือ กฎหมายของสหรัฐสั่งห้ามขายเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับประเทศอื่นได้โดยเด็ดขาด ไม่ว่าประเทศนั้นจะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดเพียงใดก็ตาม เพราะความลับของเทคโนโลยี Raptor คือสมบัติของชาติที่ล้ำค่าเกินกว่าจะเสี่ยงให้ตกไปในมือของฝ่ายตรงข้ามได้แม้แต่เสี้ยวเดียว นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของมหากาพย์เครื่องบินยุคที่ 5 Raptor คือผู้เปิดประตูสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและทรงพลัง แต่นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายเสือร้ายที่ซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดของท้องฟ้า ในตอนต่อไปเราจะขยับไปดูน้องเล็ก ที่กลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพหลายประเทศทั่วโลก และยังถูกขนานนามว่าเป็นคอมพิวเตอร์ลอยฟ้าที่ทรงพลังที่สุดในปัจจุบัน นั่นคือ F-35 Lightning II เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหน และทำไมมันถึงกลายเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศแย่งกันครอบครอง เรามาติดตามกันต่อในชุดต่อไปครับ
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับพี่ใหญ่จอมพลังอย่าง Raptor กันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินที่ถูกขนานนามว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่บินได้เร็วเหนือเสียง และเป็นเครื่องบินรบที่อื้อฉาวที่สุด แต่กลับทรงพลังที่สุดในระบบเครือข่ายยุคใหม่ นั่นคือ F-35 Lightning II นี่ไม่ใช่แค่การสร้างเครื่องบินขึ้นมาหนึ่งลำ แต่มันคือการสร้างแพลตฟอร์มสงครามที่ไร้ขีดจำกัด สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรทั่วโลกทุ่มเงินมหาศาลเพื่อโครงการนี้ เพราะ F-35 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อดวลกันตัวต่อตัวกลางอากาศเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างมาเพื่อลบคำว่าขอบเขตของการรบทิ้งไป ความน่าทึ่งของ F-35 คือความอเนกประสงค์ที่ยากจะหาใครเทียบได้ มันถูกแบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์ทุกสมรภูมิ รุ่น A สำหรับรันเวย์ปกติ รุ่น B ที่สามารถลงจอดในแนวตั้งและขึ้นบินจากลานบินสั้นๆ บนเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กได้ และรุ่น C ที่เน้นการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ ด้วยปีกที่พับได้และโครงสร้างที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ หัวใจสำคัญของมันไม่ใช่แค่การพรางตัว แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า Advanced Sensor Fusion นักบินของ F-35 จะสวมหมวกนิรภัยมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ที่ช่วยให้เขามองทะลุพื้นเครื่องบินลงไปได้ ระบบกล้องรอบตัวเครื่องบินจะส่งภาพเสมือนจริงมาที่ดวงตาของนักบินโดยตรงทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่กลางอากาศ และเห็นทุกความเคลื่อนไหวรอบทิศทาง 360 องศา ลองนึกภาพสนามรบที่เต็มไปด้วยควันปืนและฝุ่นละออง แต่ F-35 สามารถล็อกเป้าศัตรูที่อยู่ข้างหลังเครื่องบินได้ โดยที่นักบินไม่ต้องหันหัวเครื่องไปหาเลยด้วยซ้ำ เพราะขีปนาวุธของมันจะถูกสั่งการผ่านสายตาของนักบิน นี่คือความได้เปรียบที่น่ากลัวที่สุดในยุคดิจิทัล F-35 คือหูและตาของกองทัพ มันจะส่งข้อมูลตำแหน่งของศัตรูไปยังเรือรบ ไปยังรถถัง และไปยังเครื่องบินลำอื่น ๆ ในเครือข่าย จนทำให้ศัตรูแทบไม่มีที่ซ่อนตัวได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว แม้มันจะถูกวิจารณ์เรื่องความคล่องตัวที่อาจไม่เท่ารุ่นพี่ แต่เชื่อเถอะครับว่าในโลกของการรบสมัยใหม่ ถ้าคุณเห็น F-35 ในสายตา นั่นหมายความว่าคุณถูกมันล็อกเป้าไว้ตั้งแต่เมื่อ 10 นาทีก่อนหน้านี้แล้ว คราวนี้เราจะข้ามทวีปจากฝั่งอเมริกา มุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งพยัคฆ์ร้ายในฤดูเย็นที่แสนเยือกเย็น นั่นคือรัสเซีย ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างเครื่องบินรบที่เน้นความดุดัน และสมรรถนะการบินที่ฝืนกฎฟิสิกส์ และคำตอบของพวกเขาต่อโลกยุคที่ 5 ก็คือซูคอย 57 หรือที่นาโต้ขนานนามว่าเฟลอน นี่คือสัตว์ร้ายจากค่ายซูคอยที่ถูกออกแบบมาเพื่อฉีกกระชากคู่ต่อสู้กลางอากาศ ด้วยพละกำลังที่ล้นเหลือ รัสเซียไม่ได้เดินตามรอยเท้าของอเมริกาในเรื่องการพรางตัวแบบ 100%แต่พวกเขาเลือกที่จะสร้างเครื่องบินที่เน้นการทำลายล้าง และความคล่องตัวในระดับที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ Su-57 คือการผสมผสานระหว่างปีกที่กว้างและลำตัวที่แบนราบ เพื่อให้ได้การพรางตัวในระดับที่เพียงพอต่อการเข้าประชิด แต่จุดเด่นที่แท้จริงคือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังอย่างยวดยั่ว พร้อมระบบควบคุมทิศทางแรงดันไอเจ็บแบบ 3 มิติ มันสามารถทำการบินในท่าที่เรียกว่า Super Maneuverability ซึ่งเป็นท่าบินที่เครื่องบินรบทั่วไปจะสูญเสียการทรงตัวและตกลงสู่พื้นดินทันที แต่มันกลับพลิกแพลงและยิงสวนกลับได้ราวกับกายกรรมกลางเวหา รัสเซียเชื่อว่าหากเทคโนโลยีล่องหอยถูกหักล้างด้วยเรดาร์รุ่นใหม่ สุดท้ายการตัดสินแพ้ชนะก็จะกลับมาอยู่ที่ฝีมือการขับรถ และการใช้อาวุธที่รุนแรงในระยะประชิด อาวุธที่ซ่อนอยู่ในช่องเก็บใต้ลำตัวของเฟลอนนั้นร้ายกาจ มันถูกออกแบบมาให้บรรทุกขีปนาวุธขนาดใหญ่ และมีความเร็วสูงมากเพื่อใช้ในการพิฆาตเป้าหมายสำคัญที่มีการป้องกันหนาแน่น นอกจากนี้ระบบเรดาร์ N036 บิลกาที่ติดตั้งอยู่รอบลำตัวของมันยังถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับเครื่องบินล่องหอยของฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะ รัสเซียพยายามประกาศให้โลกเห็นว่า แม้พวกเขาจะเริ่มต้นช้ากว่า แต่พญามัจจุราชลำนี้ไม่ได้มาเพื่อเป็นเป้าซ้อม แต่มาเพื่อเป็นผู้ล่าที่พร้อมจะกระโจนเข้าใส่เหยื่ออย่างไม่เกรงกลัว สงครามในอากาศยุคที่ 5 จึงไม่ใช่แค่การดวลปืนกันเหมือนในหนังภาคเก่า แต่มันคือการดวลกันระหว่างสมองกลของ F-35 กับพละกำลังที่ดิบเถื่อนของ Su-57 การขับเคี่ยวกันระหว่างสองมหาอำนาจนี้เป็นเพียงบทแรก ๆ ของหน้าประวัติศาสตร์ เพราะในขณะที่โลกกำลังจับมองสองยักษ์ใหญ่นี้ มังกรจากแดนตะวันออกอย่างจีน ก็กำลังซุ่มเงียบ และเตรียมเปิดตัวอาวุธลับที่อาจจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจของโลกไปอย่างสิ้นเชิง ในตอนต่อไปเราจะไปเจาะลึกมังกรพ่นไฟ และเครื่องบินล่องหอยที่มาแรงที่สุดจากฝั่งเอเชีย เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะพายุครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นในชุดหน้านี้แล้ว
ความดุดันยังไม่จบครับ ในชุดที่ 3 นี้เราจะข้ามขอบฟ้ามายังดินแดนพญามังกร เพื่อดูการผงาดของอาวุธลับที่ทั่วโลกต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด และสงสัยในอานุภาพที่แท้จริงของมัน ชุดนี้คือเรื่องราวของพญามังกรล่องหนจากตะวันออกครับ เมื่อเราพูดถึงการขับเคี่ยวบนฟากฟ้าในศตวรรษที่ 21 เราไม่อาจมองข้ามเงาที่ทอดยาวมาจากแดนบูรพาได้อีกต่อไป จีนได้ก้าวข้ามขีดจำกัดจากการเป็นผู้ตาม และกลายมาเป็นผู้ท้าชิงที่น่าเกรงขามที่สุดในปัจจุบัน โดยการเปิดตัวเครื่องบินรบยุคที่ 5 ที่สร้างความตื่นตะลึงไปทั่ววงการทหารโลก นั่นคือเฉิงตู J-20 หรือฉายา Mighty Dragon มังกรผู้ทรงพลัง ลำตัวที่ยาวและรูปทรงที่แปลกตาของมัน ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสวยงาม แต่มันคือการคำนวณเพื่อพิฆาตเป้าหมายในระยะไกล โดยที่ศัตรูไม่ทันได้ตั้งตัว J-20 คือสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานที่ไม่มีขีดจำกัดของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน มันถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินครองอากาศขนาดใหญ่ ที่เน้นความเร็วและการพรางตัวระดับสูง จุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือ ปีกคานาด หรือปีกเล็กที่อยู่ส่วนหน้าของลำตัว ซึ่งช่วยให้มังกรเหล็กตัวนี้มีความคล่องตัวสูงในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรู แต่หัวใจหลักที่แท้จริงของ J-20 คือการโจมตีจากระยะที่มองไม่เห็น
มันถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุแนวป้องกันทางอากาศ และทำลายเครื่องบินสนับสนุน อย่างเครื่องบินเติมน้ำมัน หรือเครื่องบินเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม เพื่อตัดกำลังบำรุง และทำให้กองทัพศัตรูกลายเป็นคนตาบอดท่ามกลางสงคราม ความลึกลับคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของจีน ข้อมูลระบบภายในของ J-20 ถูกเก็บงำเป็นความลับสุดยอด แต่สิ่งที่โลกได้เห็นจากการซ้อมรบ คือระบบเซ็นเซอร์ และระบบตรวจจับความร้อนที่ก้าวกระโดดอย่างก้าวกระโดด รวมถึงช่องเก็บอาวุธขนาดใหญ่ภายในลำตัว ที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธพิสัยไกลแบบ PL-15 ซึ่งมีพิฆาตไกลนับร้อยกิโลเมตร นี่คือฝันร้ายของนักบินทุกคนที่ต้องเผชิญหน้า เพราะคุณอาจจะถูกสอยร่วงจากท้องฟ้าก่อนที่จะเห็นจุดสีแดงบนหน้าจอเรดาร์ของตัวเองเสียด้วยซ้ำแต่พญามังกรไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น ในขณะที่ J-20 กำลังครองน่านฟ้าบนบก จีนก็ได้ส่งพยัคฆ์ร้ายลำใหม่ออกสู่ท้องทะเล นั่นคือเฉินหยาง J-35 เครื่องบินรบล่องหนรุ่นล่าสุด ที่ออกแบบมาเพื่อประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเฉพาะ J-35 คือคำตอบที่ดุดันของจีนต่อ F-35 ของสหรัฐ มันมีขนาดกระทัดรัดกว่า J-20 แต่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่สดใหม่กว่า ทั้งระบบเรดาร์แบบ AESA ที่ทันสมัย และโครงสร้างที่ลดการสะท้อนของคลื่นวิทยุได้ดียิ่งขึ้น การปรากฏตัวของ J-35 คือการประกาศก้องว่า จีนพร้อมแล้วที่จะแผ่อิทธิพลไปทั่วทุกมหาสมุทร เครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาเพื่อป้องกันชายฝั่ง แต่มาเพื่อรุกรานและควบคุมน่านน้ำสากล มันคือหมากตัวสำคัญที่จะเปลี่ยนกระดานอำนาจทางทะเลไปอย่างสิ้นเชิง ความคล้ายคลึงของมันกับเครื่องบินของตะวันตก อาจทำให้หลายคนปรามาสว่าเป็นการลอกเลียนแบบ แต่ในโลกของสงคราม ผลลัพธ์ที่ได้ในสนามรบคือสิ่งเดียวที่ตัดสินความจริง ถ้ามันสามารถล่องหนได้จริง และยิงได้แม่นยำจริง มันก็คือเพชฌฆาตที่ไม่มีใครอยากประเมินค่าต่ำเกินไป ในวันนี้ฟากฟ้าของเอเชียไม่ได้สงบเงียบอีกต่อไป เสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอเจ็ตจาก J-20 และ J-35 คือเสียงเตือนว่ายุคสมัยแห่งการผูกขาดเทคโนโลยีโดยชาติตะวันตกได้สิ้นสุดลงแล้ว การเผชิญหน้ากันระหว่างพญามังกรและพญาอินทรีคือสงครามเย็นในยุคใหม่ ที่ใช้อัลกอริทึมและวัตถุสเตลป์เป็นเดิมพัน แต่ความระทึกใจยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะในชุดหน้าเราจะไปดูกันว่าประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นรองอย่างตุรกีและเกาหลีใต้ พวกเขาซุ่มทำอะไรอยู่ และเครื่องบินรุ่นใหม่ของพวกเขาจะมาสั่นสะเทือนบัลลังก์ของมหาอำนาจได้อย่างไร ติดตามกันต่อในชุดที่ 4 ครับ ความดุดันเดินทางมาถึงจุดที่โลกต้องจับตามอง เมื่อมหาอำนาจหน้าใหม่ไม่ได้ขออนุญาตใครในการขึ้นสู่จุดสูงสุด ชุดที่ 4 นี้คือเรื่องราวของผู้ท้าชิง ที่มาพร้อมกับความแค้นและความทะเยอทะยานจากตุรกีและเกาหลีใต้ครับ ท่ามกลางเสียงคำรามของมหาอำนาจดั้งเดิมที่กึกก้องไปทั่วชั้นบรรยากาศ วันนี้เรากำลังได้ยินเสียงใหม่ที่แหลมคมและทรงพลังไม่แพ้กัน มันคือเสียงจากดินแดนสองทวีปอย่างตุรกี และพยัคฆ์ติดปีกจากเกาหลีใต้ สองประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ แต่ในวันนี้พวกเขาเลือกที่จะถ่มน้ำลายใส่คำสบประมาท และสร้างสัตว์ร้ายของตัวเองขึ้นมา เพื่อประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยีอย่างเต็มภาคภูมิ เรามาเริ่มกันที่ความแค้นที่เปลี่ยนเป็นพลังของตุรกี หลังจากที่พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ออกจากโครงการ F-35 หลายคนสบประมาทว่าตุรกีจะไม่มีวันสร้างเครื่องบินรบยุคที่ 5 ได้เอง แต่คำตอบที่ดุดันที่สุดคือ การปรากฏตัวของ TFX KAAN หรือพญาเหยี่ยวแห่งอนาโตเลีย นี่คือเครื่องบินรบล่องหนขนาดมหึมา ที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจครองอากาศโดยเฉพาะ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อประดับบารมี แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นเพชฌฆาตที่จะปกป้องน่านฟ้าของตัวเอง ด้วยเทคโนโลยีที่ตุรกีพัฒนาขึ้นมาเกือบทั้งหมด คานคือความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับเขี้ยวเล็บที่แหลมคม รูปทรงที่เพรียวบางแต่แฝงไปด้วยความดุดันของมัน ถูกออกแบบมาให้หลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค เครื่องยนต์สองเครื่องที่แผดเผาชั้นบรรยากาศ ให้ความเร็วที่เหนือชั้น และระบบ Avionics ที่ถูกพัฒนามาให้ทำงานร่วมกับโดรนพิฆาตได้อย่างไร้รอยต่อ ตุรกีกำลังบอกโลกผ่านเครื่องบินลำนี้ว่า ถ้าคุณไม่ขายอาวุธให้เรา เราจะสร้างสิ่งที่เหนือกว่าเพื่อมาสยบคุณเอง คานไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบิน แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจอธิปไตยที่ไม่มีใครสามารถกดขี่ได้อีกต่อไป จากตะวันออกกลาง เราข้ามมหาสมุทรมายังคาบสมุทรเกาหลี ที่ซึ่งความกดดันจากศัตรูรอบทิศทางบีบคั้นให้พวกเขาต้องสร้างสิ่งที่โลกต้องตะลึง นั่นคือ KF-21 โบราเม หรือพญาเหยี่ยวเหินเวหา แม้หลายคนจะจัดลำดับให้มันอยู่ในยุคที่ 4.5 แต่นั่นคือคำลวงตาที่ซ่อนความน่ากลัวเอาไว้ภายใต้ผิวหนัง โบราเม ถูกออกแบบมาให้มีรูปทรง stealth ที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรกที่มันคลอดออกจากโรงงาน แม้ล็อตแรกยังแขวนอาวุธไว้ภายนอก แต่โครงสร้างภายในของมันถูกเตรียมพร้อมไว้สำหรับช่องเก็บอาวุธล่องหนที่รอเวลาจะเปิดออกในรุ่นถัดไป ความน่ากลัวของโบราเมไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่มันคือสมองที่ชาญฉลาดอย่างยิ่งยวด เกาหลีใต้ทุ่มเทเทคโนโลยีเรดาร์ AESA และระบบเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับได้แม้กระทั่งวัตถุที่เล็กที่สุดในระยะไกล มันถูกออกแบบมาให้เป็นนักล่าที่ทำงานเป็นทีม ประสานงานกับกองทัพพื้นดินและเรือรบด้วยความเร็วแสง นักบินที่บังคับโบราเมจะรู้สึกเหมือนมีตาทิพย์ที่มองเห็นทะลุเงามืดของสงคราม นี่คือเครื่องบินที่จะพิสูจน์ว่า เทคโนโลยีของเอเชียไม่ได้มีดีแค่การทำเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่มันคือเทคโนโลยีสังหารที่แม่นยำและเยือกเย็นที่สุดในยุคใหม่ ทั้งคานและโบราเม คือเครื่องเตือนใจว่ากฎกติกาของโลกกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อความลับของการล่องหนไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงในมือของยักษ์ใหญ่ไม่กี่ประเทศอีกต่อไป สนามบนในยุคที่ 5 จึงกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหมาป่าที่หิวกระหาย และพร้อมจะขย่ำกันทุกเมื่ออีกฝ่ายเผลอ ใครจะเป็นผู้ที่อยู่รอดในเกมแมวจับหนูบนฟากฟ้านี้ และใครจะเป็นผู้ที่ร่วงหล่นลงมาเป็นเศษเหล็กกลางกองเพลิง ความตื่นเต้นเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับ ในชุดหน้าชุดที่ 5 เราจะขมวดปมทั้งหมดของมหากาพย์เจ้าเวหาลำหน้ายุค เราจะมาวิเคราะห์กันว่า ในวันที่ฟ้ามืดมิดและเต็มไปด้วยเครื่องบินล่องหนจากทุกมุมโลก ใครกันแน่คือตัวจริง และอนาคตของสงครามยุคที่ 6 ที่กำลังจะมาถึงจะน่าสะพรึงขวัญเพียงใด เตรียมกระสุนทางความคิดของคุณให้พร้อม เพราะบทสรุปที่ดุดันที่สุดกำลังรอคุณอยู่ในชุดสุดท้ายครับ เราเดินทางมาถึงจุดที่ความเร็วของเสียงกลายเป็นเรื่องปกติ และการล่องหนกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของสงคราม ท้องฟ้าในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ว่างเปล่า แต่มันคือสนามหมากรุกระดับโลกที่เต็มไปด้วยเพชฌฆาตล่องหนจากทั่วทุกมุมโลก จากอเมริกาที่ครองความยิ่งใหญ่ด้วย F-22 Raptor และ F-35 Lightning II สู่พญามัจจราช Su-57 ของรัสเซีย และการทะยานขึ้นอย่างน่าเกรงขามของมังกรจีนอย่าง J-20 และ J-35 รวมถึงผู้ท้าชิงหน้าใหม่อย่างคานของตุรกี และโบราใหม่ของเกาหลีใต้ ทุกรุ่นที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ คือที่สุดของวิศวกรรมที่มนุษย์จะจินตนาการได้ในยุคปัจจุบัน พวกมันไม่ได้แค่บินได้ แต่พวกมันคิดและล่าได้ด้วยตัวเองผ่านระบบสมองกลที่ซับซ้อน แต่คำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ให้เราต้องคิดต่อก็คือ ในวันที่ทุกคนต่างก็ล่องหนได้ ใครกันแน่จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง เมื่อเรดาร์ตรวจจับคุณไม่ได้ และคุณก็ตรวจจับเขาไม่ได้ สนามรบจะกลายเป็นป่ามืดที่เต็มไปด้วยพรานที่ถือปืนจ่อหน้ากันในระยะเผาขน ใครจะลั่นไกก่อน และใครจะเป็นผู้ที่ร่วงหล่นลงมาสู่พื้นดินเป็นคนแรก โลกของยุคที่ 5 คือโลกของการชิงไหวชิงพริบในระดับวินาที ข้อมูลเพียงเสี้ยวเดียวที่หลุดรอดออกมา อาจหมายถึงชีวิตของนักบินและชะตากรรมของคนทั้งชาติ แต่ในขณะที่เทคโนโลยียุคที่ 5 กำลังก้าวสู่จุดสูงสุดของมัน เงาทะมึนของสิ่งใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ากำลังเริ่มก่อตัวขึ้นที่ขอบฟ้า นั่นคือการมาถึงของยุคที่ 6 ยุคที่เครื่องบินอาจไม่จำเป็นต้องใช้นักบินอีกต่อไป ยุคที่ฝูงโดรนอัจฉริยะจะรุมล้อมทำลายเป้าหมายราวกับฝูงตั๊กแตน และอาวุธเลเซอร์จะกรีดผ่านท้องฟ้าด้วยความเร็วแสง สิ่งที่เราได้คุยกันมาทั้งหมด 5 ชุดนี้ เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เครื่องบินรบเหล่านี้คือจุดสูงสุดของยุคเครื่องจักรกล แต่มันกำลังจะกลายเป็นเพียงของโบราณเมื่อเทียบกับสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ สงครามบนฟากฟ้าจะเปลี่ยนจากการดวลกันของเหล่านักบินผู้กล้า ไปเป็นการต่อสู้ของปัญญาประดิษฐ์ที่ไร้ความปราณี และความลับของโครงการ Next Generation Air Dominance หรือ NGAD ที่สหรัฐกำลังซุ่มพัฒนาอยู่นั้น อาจจะทำให้เครื่องบินทุกลำที่คุณได้เห็นในวันนี้ กลายเป็นเพียงของเล่นเด็กไปในทันที เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณรู้ในวันนี้เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่เหนือน้ำเท่านั้น ใน EP ต่อไป เราจะดิ่งลึกลงไปในความมืดมิดของโครงการลับที่โลกยังไม่เคยเห็น เราจะไปสำรวจนิยามของยุคที่ 6 ที่จะสั่นสะเทือนวงการทหารโลกยิ่งกว่าครั้งไหน ใครจะก้าวข้ามขีดจำกัดนี้ไปได้ก่อน และอาวุธชนิดไหนจะทำให้การล่องหนกลายเป็นเรื่องไร้ความหมาย มาร่วมหาคำตอบที่ดุดันและเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมได้ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ขอให้ความเงียบและความลึกลับอยู่เคียงข้างคุณ สวัสดีครับ